สวัสดีค่ะ เกียวนะคะ จากบริษัทเอกดำรงแมชชีนทูล วันนี้จะมาแนะนำสินค้าเป็นเครื่องฉีดน้ำแรง รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แนะนำ เอ บี ดับเบิลยู เจ็ดร้อย เป็นรุ่นที่มีขนาดเล็ก แต่ประโยชน์ในการใช้งานไม่เล็กเลยนะคะ ไม่เล็ก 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 ไม่เล็กเลยนะคะ สามารถใช้ล้างรถคันใหญ่ๆได้ ล้างมอเตอร์ไซค์ได้ ล้างพื้นสนามคราบโคลนพื้นบ้าน รวมถึงตะไคร่น้ำอะไรต่างๆ จุดเด่นของสินค้าตัวนี้ก็คือ มันมีกำลังไฟสูงสุดที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ แรงดันการใช้งาน เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยห้า บาร์ อุปกรณ์ที่แถมมากับตัวเครื่องฉีดน้ำแรงนี้ก็ได้แก่หลักๆก็เลยก็คือ ปืนที่ใช้สำหรับฉีดน้ำ แถมด้วยด้ามอีกสองอันอยู่ในนี้นะคะ ซึ่งหัวของปลายด้ามปืนเนี่ยมันจะสามารถปรับ ระดับน้ำความแรงได้ มันกระจาย จะให้มันกระจายหรือจะให้มันเป็นฝอยได้ทั้งนั้นเลยค่ะ รวมถึงมีสายฉีดน้ำแรงขนาดความยาว สาม เมตร สามารถต่อไปฉีดตรงไหนส่วนใดของรถก็ได้นะคะ แล้วก็มีกระบอกใส่เป็นโฟมอะไรต่างๆสำหรับล้าง รวมถึงข้อต่อ ข้อต่อน้ำออก นะคะ หนึ่ง หนึ่งอันด้วยกัน หากลูกค้าท่านใดสนใจในสินค้านะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่บริษัทเอกดำรงแมชชีนทูล ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ